ไม่เคย
ไม่เคยครับ ไม่เห็น
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น
ไม่เคยค่ะ
ภาพนี้พี่เคยเห็น
อืมแต่เห็นตามป้ายทั่วไปค่ะ
ไปตามที่เวลาไปเที่ยวข้างนอกก็เห็นบ้าง ผ่าน
ๆก็ฮิปปี้ครับก็เป็นฮิปปี้
เคยเห็นครับ คือว่าเห็นที่พวงกุญแจนะครับ
ภาพเนี้ย จริง ที่พอได้อ่านประวัติ ภาพนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกเป็นของที่อเมริกาคือสัญลักษณ์ peace ใช่ไหมคนก็รู้ว่าเป็นแปลว่าสันติภาพ
อันนี้ไม่เคย
เคยเห็นครับ
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เคยเห็นค่ะ
เป็นนกพิราบไม่น่าจะเป็นสันติภาพ
อ๋อสัญลักษณ์สันติภาพค่ะ
เป็นอะไรที่มันไม่น่าจะเข้าใจยาก สันติภาพก็คืออาจจะแบบเกี่ยวกับอิสระใช่ไหมเห็นครับ
คิดว่ามันคงเป็นแบบอิสระไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่จิตสำนึกของผมจริงแล้วนี่อยากจะให้สามัคคีและถูกต้องกันให้ดียิ่งขึ้น
ก็หมายถึงความสงบสุข ความสามัคคี สันติ
สันติภาพก็คือเสรีเหมือนที่จอห์นเลนนอนเนี่ยที่มันทำอ่ะจอห์นเลนนอนก็แบบนี้แหละ สันติภาพยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ความสงบสุขความสันติอยู่ด้วยกันอย่างความสามัคคีค่ะ
สันติภาพเนี่ยมันก็คือความเข้าใจซึ่งกันและกัน ในเรื่องของความคิดเป็นอิสระ
สวัสดีครับผมกอล์ฟอัครามาติกุลนะครับครับคำว่าสันติภาพในใจของกอล์ฟนะครับคือความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับทั้งในระดับครอบครัวนะครับระดับสังคมแล้วก็ระดับประเทศและในที่สุดก็คือระดับโลกเลยครับอยากให้ทุกคนนะครับมามีความเป็นสันติภาพในตัวตนของตัวเองกันนะครับ